ฐานะที่เป็นทูตของมูลนิธิรักษ์ไทยนะครับผมก็วันนี้มีโครงการดีๆมานำเสนอกันคือเทศกาลภาพยนตร์มูลนิธิรักษ์ไทยนะครับผมจัดเป็นครั้งที่ 2 แล้วก็จะจัดขึ้นในวันที่ 17-18 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เที่ยงจนถึง 4 โมงเย็นเป็นงานเข้าชมฟรีนะครับผมที่โรงภาพยนตร์ลิโด 1 สยามสแควร์ภายในงานมีอะไรก็คือเป็นเทศกาลที่จะพูดถึงกลุ่มที่เรียกว่า The Invisible People หรือว่าชีวิตกลุ่มคนที่ไร้ตัวตน ซึ่งเป็นแรงงานข้ามชาติในบริเวณรอบรอบเมืองไทยนะครับผมซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญที่จะผลักดันเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆในเมืองไทย ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่าสร้างประโยชน์ต่อสังคมไทยและเศรษฐกิจไทยอย่างมาก แล้วก็ในงานนะครับจะนำฉายเกี่ยวกับเรื่องเป็นภาพยนตร์หนังสั้นเกี่ยวกับเรื่องชีวิต แล้วก็การทำงานความเป็นอยู่ของบุคคลเหล่านี้ ซึ่งเป็นมุมที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน ซึ่ง ผู้ที่มากำกับนะครับก็เป็นผู้กำกับที่แบบได้ชื่อมาจากเมืองนอกแบบว่าได้รางวัลต่างๆ มาจากเมืองนอกมากมายนะครับผมในงานก็จะมีการเสวนาให้ความรู้กับนักศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทำภาพยนตร์ในเชิงของสุขภาพ แล้วก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ด้วยยังไงก็ต้องขอเชิญชวนนักศึกษาต่างๆ ที่กำลังศึกษาอยู่ในเรื่องของการถ่ายทำหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสังคมต่างๆ หรือว่าบุคคลที่สนใจใครก็ได้ครับผมก็ฟรีสำหรับการเข้างานยังไงก็อยากให้มางานนี้กันเยอะๆมาดูอีกมุมมองหนึ่งของบุคคลเหล่านี้ครับขอย้ำเรื่องเวลาอีกแล้วกันนะครับวันที่ 17-18 สิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงถึง 4 โมงเย็นที่โรงภาพยนตร์ลีโด 1 สยามสแควร์ครับเข้าชมฟรีนะครับ